ก็ผมว่าก็ออกมาดีนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณอั้มแล้วก็เพื่อนๆคุณอั้มอะครับไม่งั้นก็คงงานก็คงไม่เป็นอย่างนี้
วันนี้พี่อ้ำชักชวนเพื่อนๆมาเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะก็เพื่อนแอมอยู่3-4 คน เราเล่นเราเล่น
งานนี้พี่อ้ำมาด้วยใจหรือเปล่าคะพี่อ้ำอันนี้มาด้วยใจหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่
มีค่าตัวมีอะไร
ไม่มีเลยค่ะ แต่
ผมคงจ่ายไม่ไหวมั้งครับ
เห็นแบบชวนเพื่อนๆมาเยอะเลยพี่อ้ำวันนี้
ค่ะก็ เพื่อนๆก็อยากมากันด้วยอยากมาร่วม
ได้ไหมครับ
เห็นส่งของไปเพื่อนๆด้วยใจเราว่าไงบ้างคะ
เพื่อนก็บอกดีค่ะ ก็ขอบคุณแอมเขาค่ะ
ครับ
ส่งให้เกือบทุกคนนะคะ
เมื่อกี้เห็นพี่อ้ำเต็มที่มากมีการบอกช่างภาพให้ถ่ายรูปพี่อ้ำบนเวที
ใช่เพราะช่างภาพถ่ายอัมต้องถ่ายแอมนะคะวันนี้
กับพี่แอมบ้างหรือเปล่าคะพี่อ้ำ
ค่ะ
กับพี่แอมบ้างหรือเปล่าคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ วันนี้ก็ยุ่งๆกันค่ะ
พี่แอมไม่ได้ถ่ายคู่กันเขินพี่อ้ำหรือยังไงคะ
เขินตลอดอยู่แล้วครับ
ส่วนพี่อ้ำมีแบบจะไปดูไปนั่งเฝ้าที่ร้านหรืออะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะพี่
ไม่มีค่ะ เพราะแอมก็คงไม่ได้เฝ้าที่ร้านเหมือนกันนะคะ
ยังมีด้วยว่าวันนี้เต็มที่จัดเต็มเลยใช่ไหมครับพี่
ค่ะวันนี้ก็
เห็นว่าเมื่อกี้ยืนติดขอบเวทีมียืนกรี๊ดอะไรยังไงด้วย
ต้องเชียร์ค่ะ ต้องเชียร์ค่ะ สร้างความมั่นใจ
ครับ
มี
แสดงว่าพี่อ้ำขาดความมั่นใจ
เป็นกำลังใจดีกว่า เขาไม่ขาดหรอกค่ะ เขาล้น <laughs> เขาเต็มค่ะเป็นกำลังใจ
พี่อ้ำได้มีส่วนช่วยพี่แอมยังไงบ้างคะ
ก็ชวนเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ
มีการโปรโมทอะไรในไอจีของเรา
ก็ยังเลยค่ะ
ถือเป็น PR ส่วนตัวไหมคะ
คือถ้าทำอะไรให้ได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้ไหมคะ
คือพรีเซนเตอร์อัพก็ติดมิสทีนนะคะ ของแอมก็ The Face Shop ก็เราก็ต้องแยกกันนะเนาะแต่ก็ช่วยกัน
ใช่
เพราะมาวันนี้ก็ขอมิสทีนแล้วว่าจะมาให้กำลังใจ The Face Shop นะคะวันนี้
ครับ ก็ต้องขอบคุณทางมิสทีนนะครับที่ให้อั้มมา
พี่แอมครับวันนี้เป็นไงบ้างพี่อ้ำจัดเต็มมากชวนเพื่อนฝูงมาเยอะแยะเลย
ก็ดีใจครับที่เขามาช่วยอะครับ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเราตั้งใจงานนี้มากอะครับเขาก็เลยจัดเพื่อนๆมาแทบจะครบทุกคน
ใช่ค่ะเพื่อนสนิทมาหมดแล้วค่ะ
นะครับ
มีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกันไหมคะ
ผมว่าเราก็ดูทุกอย่างนะครับ เมื่อเวลาพร้อมทุกอย่างพร้อม ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แล้วพี่อ้ำอยากทำด้วยไหมคะ
มี plan ไว้ไหม
อะไรได้เงินก็อยากทำอย่างนั้นนะคะ
มี plan ไว้ไหมคะว่าเป็นธุรกิจแบบไหนเครื่องสำอางหรือว่าอะไรไงคะ
ยังไม่มีนะตอนนี้ค่ะ
เออ
เห็นก่อนหน้านี้พี่อ้ำบอกว่าเคยจะเปิดธุรกิจของเราเร็วๆนี้ไหมคะพี่
ของอันยังไม่เสร็จเลยค่ะคือรอมานานมากแล้วค่ะ ต้อง
อืม
รอต่อไป
พี่อ้ำจะมีส่วนช่วยพี่อ้ำบ้างไหมคะรอบนี้
ผมช่วยอะไรได้ผมก็อยากช่วยอะครับ
ช่วยด้วยใจด้วยหรือเปล่าคะ
พยายามอยู่ครับ
พี่อ้ำคะอย่างพี่แอมมาเปิดธุรกิจอย่างนี้เนี่ยแบบเขามาปรึกษาปัญหาอะไรอย่างนี้กับพี่บ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะเขาเก่งมากค่ะเขาเก่งอยู่แล้วส่วนมากอ้ำก็จะมีเรื่องไปปรึกษาเขามากกว่า
อืม พี่แอมค่ะวันนี้ถือว่าเป็นสัมภาษณ์คู่ด้วยกันครั้งแรกคือ
เขินครับกล้องเยอะมากครับ
พี่อ้ำมีได้เตรียมแบบติวหรือเตรียมอะไรกับพี่แอมไหมคะ
ถามผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้เตรียมเลยครับไม่ได้เตรียมเขาก็บอกว่าคงจะมีนักข่าวเยอะนะ ต้องเตรียมตัวนิดนึงแค่นั้นเอง
พอมาเห็นหน้างานแล้วมีประหม่าไหมครับพี่แอมครับ
อ๋อเห็นอย่างนี้ทุกคนคงประหม่ามั้งครับ
ที่ผ่านมามีแต่คนถามเรื่องแผนแต่งงานพี่อ้ำมาตลอดวันนี้อยากถามพี่แอมว่ามีแผนแต่งงานไหมคะ
ตอนนี้อ้ำเขาก็มีละครมีหนังนะครับก็ต้องรออ้ำเขาพร้อมจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวอ้ำ
พี่อ้ำพร้อมพี่พร้อมอยู่แล้วพี่อ้ำพี่พร้อมอยู่แล้ว
แสดงว่าพี่แอมพร้อมมาก
ตัวผมก็พร้อมอยู่แล้ว
แล้วทางผู้ใหญ่เขามี
พี่อ้ำนะคะพี่อ้ำบอกพร้อมพี่อ้ำว่าไงบ้างคะพี่อ้ำบอกพร้อมแล้ว
โอ้โหเธอพูดเราสวยเลยอะ
พี่อ้ำพร้อมไหมคะ
ค่ะ <laughs> แม่กล้าพูดเลย
พี่แอมเขินอยู่ปะครับเนี่ย
เปล่าค่ะหาตุ้มหูค่ะ
เห็น เห็นเมื่อ เห็นเมื่อกี้เพลงข้างในนี่ก็เพลงรักทั้งนั้นเลยเหมือนเพลงแบบแต่งงานทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อพี่บุรินทร์เขาร้องเพลงแบบนี้เพราะอยู่แล้วค่ะแล้วเราก็ชอบฟังแบบนั้นด้วยค่ะ
เออ
พร้อมแล้วแสดงว่าพี่แอมเคยมีคิดไว้ว่าจะ
เออ
plan อะไรขอแต่งงาน
ผมเป็นผู้ชายครับผมก็ต้อง plan ให้ไกลไว้ก่อนนะครับแล้วก็ plan อนาคตนะครับก็ ตอนนี้ผมอยู่กับอ้ำผมก็ต้องมองไกลๆไว้ก่อนนะครับก็เลย
มองทางหนีทีไล่ป่ะ
ใช่
โอ๊ย
พี่แอมมีคิดไหมคะว่าอีกสักกี่ปีอะคะพี่ถึงจะพร้อม
อย่างที่ผมบอกต้องถามคุณอ้ำอะครับไม่ได้อยู่ที่ตัวผม
พี่อ้ำล่ะคะ
พี่อ้ำติดอะไรอยู่คะทำไมถึงไม่พร้อม
ติดความเป็นวัยรุ่นนะคะ
เออ
อ๋อ
พวกเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ
ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
ถ้า
เจอหลายทีแล้วครับ โอ้พ่อไม่ดุครับพ่อแม่น่ารักครับดีทั้งคู่เลยครับ คุณพ่อก็ตลกครับ
เหมือนในกระแสในโซเชียลเขาก็บอกว่าตั้งแต่พี่อ้ำคบพี่แอมมาก็ไม่เคยมีข่าวฉาวเลยมีแต่ข่าวดีๆมาตลอดเหมือนเขาว่าเป็นคู่บุญกันนะคะพี่
เขาไม่เคยมีเรื่องปวดหัวเลยค่ะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นละกันครับดี
ครับ
ค่ะ
โอเคไหม
หมดแล้วเนาะ
อ่ะงั้น <laughs> งั้นให้ฝากแล้วกันนะครับพี่แอมสำหรับธุรกิจใหม่ของพี่แอมครับ
อ๋อก็อยากจะฝากThe Face Shop นะครับเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนผู้บริหารใหม่ปรับลดราคานะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนลองนะครับถ้าของไม่ดีผมก็คงไม่เอามานะครับขอบคุณมากครับ
และต้องลงด้วยนะคะที่พูดเนี่ย
เออ
ขอบคุณค่ะ
แล้วครับ